กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการค่ะ
นมัสการครับ
อ่าจะเล่นพรจะเล่นพรมาติดตามแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่สิบหกเนาะ
ครับปู
สิบหกนี่ตรงกับวันพฤหัสเนาะ วันพฤหัสแรมสองค่ำเดือนเจ็ดเล่าเดือนหกไทย ตรงกับวันพฤหัสนี่เด้อ เอฟ ซี ใครยังไม่มีแนวทางเนาะ
ครับ
พิจารณาตามแนวทางนี่หนึ่งสี่แปดไปกินก๋วยเตี๋ยวกับไปกินส้มตำแล้วมมี
ครับปู
งวดที่แล้วที่ผ่านมาเก้าสองห้าสาวออมสินสวยๆเต็มๆเลย หนึ่งเก้าหกสาวไทยงามๆเขารอบ วันนี้วันพฤหัสเอาแคปเอาพิจารณาเอาจะมาติดตามเลขซองประมูลห้าแสน
ครับ
บอกไปก่อนเด้อ เอฟ ซี ผู้มาติดตามผู้ที่หลังเลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกล เลขประมูลล่างประมูลบนเฮาไปกินก๋วยเตี๋ยวคือกันงวดที่แล้ว
ค่ะ
ครับผม
<laughs> ต้องใส่ว่าท่านเตือน
ครับปู
แต่ว่างวดนี้มาไหมเอาเลขประมูลบน
ค่ะ
เนี่ย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีน้องงวดที่แล้วเขาก็หลุดไปจุดปุดเลยเกือบสองปี
ครับ
อืม
อัศจรรย์อยู่เด้ เลขอ่าร้อยตัวสิมาตัวหนึ่งได้นี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ภายในปีสองปีบหลุดจักเทียนี่หัวก็หลุดงวดที่แล้วทั้งบนทั้งล่าง มางวดนี้เป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่เฮาสู่สู้ <laughs> ว่าสู้ก็ได้ถอยก็ได้หรือไว้ที่สู้ก็เอาเดือนหนึ่งมีสองครั้ง <laughs> ไม่สนับสนุนเล่นการพนันเด้ออาจารย์คิดตามแนวทางอันนี้คน
ค่ะ
ผู้ใหญ่เนาะให้เลขซองบนมาซองห้าแสนนะพี่น้อง
ครับ
อ่าเพิ่นกะ งวดที่แล้วเพิ่นกะหลุดคือกัน แต่ว่าเที่ยวนี้เพิ่นเต็มที่ของเพิ่นเลยอ่ะ ก็เพิ่นก็ให้มาเด่น วิ่งลูดเจ็ดกับวิ่งลูดสามเนาะบนอย่างเดียว
ครับ
ผู้ใดมีเลขที่ชื่นชอบเนาะเอามาติดกับเลขเจ็ดเอามาติดกับเลขสามแต่เลขสามเนี่ยในสูตรแนวทางเดินของอาจารย์ มีแค่สองสูตรแต่เลขสามไปชนเลขประมูลล่างสงสัยไปล่างแน่นอนเพราะฉะนั้น มั่นใจตามที่ท่านเน้นเอามาเนาะเจ็ด
ครับ
เพราะว่าเลขสามนี่สูตรสูตรอันนี้ตามแนวทางของอาจารย์เนี่ย
ครับ
คือสามนี่ชนเลขล่างสิบกว่าสูตร มาบนแค่สองสูตรเพราะฉะนั้นไปไปล่างแล้วเพราะว่าประมูลล่างนี่เก้ากับสามเนาะ
ครับปู
ค่ะ
เออเลขประมูลล่างนี่เนี่ย
ครับ
หนักไปทางล่างเนาะครับ
อ่า
และเจ็ดนี่ก็ชนสูตรพิชิตคมด้วยมาปู
เจ็ดนี่ชนสูตรพิชิตความรวยเลขเด่นเดินดีด้วยเจ็ดเนี่ย
ครับผม ครับ อืม
แล้วก็อยู่ในกำลังวันกับลักลักลักก็ตรงเป๊ะอยู่นี่วันพฤหัสแถวนี้แถวหลักสิบแถวนี้แถวหลักสิบเห็นบ่
ครับ ครับ
นี่เก้าหกเห็นบ่หลักสิบบ่นี่อ่า
ครับปู
อ่าหลักสิบเนี่ย เนี่ยเป็นหนึ่งสี่แถวนี้แถวหลักสิบแถวนี้แถวหลักสิบเพราะฉะนั้นเจ็ดกับ ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันอืม
หลักสิบ <laughs>
แต่ใครมีเลขในใจเอามาประกบจับคู่กับเลขเจ็ดกับเลขสามแต่อาจารย์ขอแนะนำเนาะ เลขเดินดีตลอดปี ข้ามปีแล้วมีศูนย์มีห้ามีเก้า
ครับปู
แต่สามนี่เราเป็นตัวตัวรองเอาไปล่างซะถ้าเอาศูนย์มาใส่กับศูนย์เจ็ดเนาะ
ครับ
เก้ามาก็เก้าเจ็ด ห้ามาก็ห้าเจ็ดนี่ตามแนวทางที่อาจารย์เสนอให้นะเพราะว่าศูนย์ห้าเก้าก็อยู่ในกำลังวันสามตัวเลย
ครับ
เนี่ย เป็นแนวทางดีๆ
ครับ
เอาคิดเบิ้งงวดที่แล้วนี่ อ่าศูนย์กับเก้าเนาะห้ากับศูนย์เดินดีเนาะศูนย์กับเก้าเดินดีเก้าหกมาบนละศูนย์สองไปล่างเป็นบ่
แมนปู ครับ
เนี่ยขาดศูนย์บ่ได้เด้ขาดศูนย์กับเก้านี่ ยากอยู่เด้
ครับ
ต้องมาบนให้เห็นศูนย์ห้าเก้าต้องมาบนล่างให้เห็นอย่างละชุด เผลอๆมานำกันงวดนี้เอา
เพิ่นเด่นให้เจ็ดเตรียมบ่ปู
เด่นเด่นเจ็ดตัวเดียวอันนี้สำหรับสำหรับเลข
ถ้าจับกับ กับ
ซ่องหาแสนเด้อสำหรับเลขซ่องหา
โอ้
เด่น
แสน
ค่ะ
เจ็ดรองสาม
ครับ
งวดนี้เพิ่นบ่ได้เจาะมาให้
สูตรเตือนดีปูกะศูนย์หาเก่าเนาะปูเนาะ
อ่าสูตรเดินดีคือศูนย์หาเก้าจับประกบเลยแต่ในวิ่งบนเงินล้านอาจารย์
ครับจับ ครับ
วิ่งบนเงินล้านอาจารย์ก็ยังชนอยู่นะ
ครับ
แต่มันไม่ได้ชนที่เลขเจ็ด เจ็ดนี่เป็นตัวเจาะ ของอาจารย์วิ่งบนเงินล้านเอาวิ่งบนเงินล้านอาจารย์บ่หลุดเด้
ครับปู
หากับเก่าเนาะเออมาแต่ว่า
แมนมาตัวร่องครับ มาเก้า
แต่ว่าเลขประมูลเพิ่นหลุด
ครับ
แต่ว่าอันของอาจารย์บ่หลุด ของอาจารย์ก็เดินดีต่อเนื่องอ่า สำหรับสายหลุดสายวิ่งบ่ควรพลาดเด้อนี่สูตรอาจารย์เอง อ่า เน้นไปที่เลขหาล่องเลขเก้า จับใส่หาเก้าหาเจ็ดเก้าเจ็ด ผลสรุปแล้วเก้าเจ็ดก็จับคู่ใส่นี่ตามคาดเนาะ แม่นว่าคิดเบิ่งดีๆ
ครับปู
พอเจ็ดนี่เลขเลขประมูลหาแสน กระสุนเก้าเจ็ดพร้อมเด่นอีกตั้งหากนี่เจาะซ้ำเจาะให้เลยเด้นี่เนาะเอา
ค่ะ
ครับ
พิจารณาเบิ่งดีๆเด้นี่
ค่ะ
ในสูตรของอาจารย์นี่แต่อันนี้เจ็ดมาลอย เจ็ดเก้าห้านี่คือตัวเด่นที่สุด ห้าเจ็ดนี่เขา กะศูนย์ห้าเก้านี่รู้สึกจะเดินดีนี่มีครบด้วยนี่ศูนย์ห้าเก้ามีครบเลย แต่สูตรวิ่งบนเงินล้านอาจารย์ได้ห้าเด่นที่เลขห้ารองที่เลขเก้าแต่หลักหน่วยหลักสิบเนี่ย เข้าศูนย์ห้าเก้าเด้สังเกตเบิ่งดีๆวะ ศูนย์ห้าเก้าที่ว่าเลขเดินนี่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่มีแต่ศูนย์ห้ากับศูนย์เก้าเท่านั้นเองมันจะมีแค่ห้าเก้าห้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะเก้าเจ็ด
ครับ
กะโอ้สมหวังนี่นี่สมหวังนี่นี่เอาคือบ่เด่นเก้าเจ็ดเอาแสดงว่าตัวร่อง
ครับปู
ตัวร่อง
แต่ว่าหาเจ็ดนี่ก็ตรงกับอ่าสูตรเลขเดินดีศูนย์หาเก้าประกบกับเจ็ด
อ่า ประกบกับเจ็ด
แมนปู
อันนี้ก็ศูนย์หาเก้ามานำกัน
ครับ
คันคันเขาคิดตามตามตามสูตรเลขเดินเนาะ
ครับ
ต่อแปลกงวดนี้ก็ส้นหาเก่าคือเก่า
อืม
งวดที่แล้วมันคือจังหกเก่าแต่นะ
<laughs>
อ่ะก็เป็นแนวทางดีๆนำมาฝากกันนี่เด้อ
ค่ะ
ครับปู
ออมสินธกสสามตัวหน้าสามตัวท้ายนี่มีแค่ห้าเจ็ดศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ด เจ็ดเก้าห้านี่อาจารย์เด่นที่สุดคือเจ็ดเก้าห้า
ครับ
ตัวร่องคือศูนย์ห้าเจ็ดนี่ที่มีสองชุด
ครับปู
แต่ใครชอบเจ็ดตัวนี้เนาะเลขเดินศูนย์ห้าเก้า เก้าเจ็ดเนาะงามคือกัน
ครับ
อ่ะก็สายหลุดสายวิ่งกับพิจารณาเด้อของอาจารย์ยังบ่ทันหลุด
ครับผม
อ่าของอาจารย์บ่ทันหลุดอันนี้
อืม
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเท่านั้นเนาะอ่าก็ขอให้
ครับ
ค่ะ
ร่ำรวย
ครับปูซ่องหาแสนนี่เพิ่นบ่ได้จับคู่เห็นบ่ปู
งวดนี้บ่จับ
บ่จับ
จับจับตาซ่องหกหมื่นลาง
ครับ
ค่ะ
เจ็ด
ซ่องหกหมื่นลาง
เจ็ดกับสามนี่มีสิทธิ์มานำกันบ่ปู
เพิ่นว่ามาตัวเดียว
มาตัวเดียว
มาตัวเดียว
โอ้
เพิ่นว่าเจ็ดกับสามนี่มาแค่หนึ่งตัวนะอย่าอย่าอย่าจับประกบกันไม่มาด้วยกัน
ครับ ครับปู ครับ
เพิ่นว่าไม่มาด้วยกันแต่ข้างล่างนะมาด้วยกัน
มาด้วยกันเนาะปู
ข้างล่างนะมาด้วยกัน
อืม
แต่ข้างบนมาแค่ตัวเดียวนี้มาแค่หนึ่งตัวเด้อพี่น้องพิจารณาเอาเด้อ
ครับ อืม
หรือสิจับใส่สูตรของอาจารย์ก็ได้
ครับ <laughs>
อันนั้นเป็นเลขเลขวิ่งบนเงินล้านแม่นบ่ปู่
อันนี้เลขวิ่งบนเงินบนเงินล้านนี่ยังบ่พลาดจักเทื่อเด้ยังไม่เคยพลาด
ค่ะเพราะว่างวดที่แล้วก็เข้าเนาะ
แมนงวดที่แล้วก็มาตัวร่องเก่า
เข่าเข่า งวดนั้นยังแคนแคนเนาะสอง
ครับปู
ออกหกสี่สองบ่ฮะโอ้ยงวดนั้น
อืม ครับ
มานำกันสองสามสี่งวดศูนย์หนึ่งสองก็มานำกัน
ครับ
ค่ะ
อ่า
อืม
บัดนี้งวดงวดที่แล้วนี่อ่าก็ให้เนาะของเก่าก็ให้เบิ่ง เอาให้เอาให้ เอฟ ซี เบิ่งบ่ซั่นเนาะ ของเก่าที่อาจารย์ตัดออกไปใน ในต่างๆก็ได้ไปเยอะเด้แต่ว่าหลังจาก หลังจากให้ไปแล้วอาจารย์มาตัดที่หลัง
ครับ
บ่แม่นบ่แม่นตัดเด้อาจารย์เน้น
นั่นดีครับนั่นแหละ
เนี่ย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 
ครับชุด
คือชุดแรก
สับปลาหลอก
ปู
ค่ะ
แนวทางดีๆ
ครับ
ครับครับ
ครับเพิ่นเด่นมากครับบนเด่นเจ็ดรองสามครับพี่น้องกับปูเพิ่นกาอธิบายในสูตรนะครับถ้าจับตัวสูตรเดินดีของปูก็คือศูนย์หาเก้าสามารถเอาตัวเด่นไปจับได้เลยครับท่านผู้ชมพี่น้องครับ ปูฟันสามสามอาจจะมาล่างด้วยพี่น้อง นี่ครับชุดวิ่งบนครับชุดวิ่งเงินล้านปูกะเด่นหาร่องเก่าครับผมงวดที่ผ่านมาครับมาตัวร่องมาเก่าด้วยครับผมก็ถือว่าเดินดีครับงวดนี้ปูฟันที่หาเก่าหาเจ็ดเก้าเจ็ดตัวร่องครับสามตัววิ่งสามตัวเด่นครับศูนย์ห้าเจ็ด เจ็ดเก้าห้าครับตัวร่องศูนย์เก้าเจ็ดนะครับพี่น้องกับมาตรงกับเลขซ่องประมูลหาแสนนะครับพี่น้องครับสังเกตดีๆเพิ่นเด่นเจ็ดมีเก้าเจ็ดมีห้าเจ็ด ครับเอาฝาก
ค่ะ สรุปเนาะค่ะก็ตามในคลิปเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะแม่หมูก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะโชคดีถูกหวยด้วยเงินไปน้ำกันในงวดวันที่ สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ